ทั้งบนทั้งล่าง
คันบ่มีในตารางมาเอาเงินนำปู่ติค่ะ
ยังบ่ อืมเป็นบ่มีในตารางมาเออบ่ทั้งเลขดับ
เลขดับบ่ปู อ๋อ
ดับก็เอาอยู่เนาะค่ะ
เลข
ดับก็เอาอยู่มันหลุดงวดเดียวหั่นล่ะ ฝันผู้หญิงสองคนกับผู้ชายผู้หนึ่งนะ ผู้หญิงสองคนกับผู้ชายผู้หนึ่งมาหาปู่ บาดนี้ผู้ชายเลยว่าเอ้า ปู่คือหัวแตกว่าซั่นข้างนี้ล่ะ เลือดมันไหลอาบลงมานี่ผู้ชายเลยว่า เดี๋ยวผมเสียน เฮ็ดแผลให้ว่าซั่น ผู้ชายว่า ผู้หญิงสองคนเด้อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube และเพจ Facebook มลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดก็เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ลึกลับนะคะ มาตามตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ วันที่ หนึ่ง เมษายนเนาะค่ะ ปู่เพิ่นเขียนเลขหกตัวขึ้นกระดานเนาะค่ะมีเจ็ดศูนย์เจ็ด เก้า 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 เก้าเจ็ดสองเนาะค่ะจำได้แล้วนะคะเมื่อวานนี้ เนาะค่ะเลขไปออกอยู่ หกตัวเนาะค่ะส่วนสามตัวที่ปูขึ้นกระดานให้ ศูนย์เก้าหกพลาดไปแต้มเดียวก็ถือสามตัวโตดเนาะค่ะ สองตัวปูขึ้นกระดานสี่เจ็ดนะคะแต่เลขในตารางที่ปูเพิ่น ปูเพิ่นทาเลยเนาะค่ะว่าถ้าบ่ออกในตารางในสี่ตัวนี้ มาเอาเงินนำปูเลยปูว่าเนาะค่ะ กับมีในตารางที่ปูเพิ่น เพิ่นให้อีหลีเนาะค่ะแล้วก็ดับนะคะ ดับก็เอาอยู่นะคะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ สำหรับงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะท่านผู้ชมแอดกับพาท่านผู้ชมมาตามต่อเนาะค่ะตัวเลขแนวทางปู่ลึกลับนะคะกลับมาไปรับชมรับฟังกันเนาะค่ะว่าปู่ลึกลับเพิ่นจะ มีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะค่ะ
ยังไงทั้งบนทั้งล่าง
คำว่ามีในตารางมาเอาเงินนำปู่ติค่ะ
เอา ยังบ่ อืมเป็นบ่มีในตารางมาเออบ่ทั้งเลขดับ
เลขดับบ่ปู อ๋อ
ดับก็เอาอยู่เนาะค่ะ
เลข
ดับก็เอาอยู่มันหลุดงวดเดียวหั่นล่ะ
กราบนมัสการค่ะปู
กราบนมัสการครับปู
อ่าสาธุเจริญพรเจริญพร เอ้ย
เป็นจั่งใดปู มือว่าน
<laughs>
มีพี่น้องเพิ่นถูกน้ำหลายบ่ปูว่าน
เอ้ย โอ้ย บ่
เลขหกตัวไหมปู
คันสิว่าบ่ อยู่บ้านนี่คันสิว่าบ่ถือแต่เสาหัวก็สิว่ายากอีกละ
<laughs>
อืม มันเป็นดวงเขาเจ้าก็ซื่อดอกเขาเจ้ามาเบิ่งเขาเจ้าก็จดไปแล้วเนาะ บ้านนี้ก็ตึงเขาเจ้าก็ว่าดัน ว่าฝันว่าปู่ตาย เขาเจ้าเลยมาเบิ่ง ยังว่าดัน
อ๋อ
มันแม่นบ่บ่แม่นนั่น เลขมันสิอยู่กระดานนี่บ่ซั่นดอก มันบ่แม่นอายุบ่แม่นพศนะว่ะ
ฝันว่าปู่ตายติปู่
อืม
พระเจ้าก็เลยมาเบิ่ง
แต่เจ้าว่ามันเป็น สงสัยสิแม่นเลขหาบเลขหามนี่ล่ะปู่ว่าซั่นเพราะว่าหามมาเด้ว่าซั่น
อืม
เขาเจ้าได้เห็นไว้กันหามมันก็เบิ่งเอาซั่นดอก ไว้เขาเจ้าก็ซัดทั้งนี้ก็ เจ็ดศูนย์เจ็ดแล้วเว้ย ว่ากันฮ้องกากๆอยู่เพิ่นว่าโว้ยมันน่าจะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดนะว่าซั่น
จำได้อยู่ว่าเจ็ดศูนย์เจ็ดตัวหน้ามันนี่มันจังได้ก็
อืมเห็นบ่นั่นตัวหน้ามันเห็นบ่นั่น
มันก็ต้องมีคนถือว่าซั่นดอก
ปู่ก็ยังว่าคันตัดเล่นก็ตัดเอาทั้งหน้านำทั้งหลังแค่นั้นจังซี่นะ
ครับ ก็คิดว่าพี่น้องเพิ่นสิโชคดีนำอยู่หลายคนอยู่เพราะว่าของเพิ่นตัดอยู่เนาะปู่เนาะ
อืมเพราะว่า ตัดสามตัวก็สามตัวหน้าทั้งก็สามตัวหลังนี่นะ
เก้าแปดสองนี่ก็วุดวิดเด้ปู่
บัดนี้หันสามตัวหน้านี่สังเกตเบิ่งสามตัวหน้านี่มันสิไปคือกับอันตัวศูนย์เก้าหกอะ เห็นบ่
ครับ
นั่นมันสิคือกันเด้ มันสิเป็นแค่หก มาเป็นเจ็ดซื่อๆ แต่ว่าศูนย์กับเก้าน่ะมันคือกัน น่ะก็เจ้าได้ตัดเอาเนี่ย
โอ้เขาเจ้าก็เก่งเนาะปู่เนาะ
อืม
พี่น้องผู้
ไล่ ไล่เบิ่งแล้วเกือบมันถือหกตัวเลยไหม
ครับ
รางวัลที่หนึ่งไหม
ป้าเกือบถือหกตัวติปู่
เออ มันสลับกับนั่นอันนั้นมันอีหยัง ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดบ่ ศูนย์แปดศูนย์แปดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเนาะ
อืม
อืม <coughs> เบิ่งไหม เลขเลขเลขหกตัวนะเบิ่ง มันมีเบิดเลยนะ
นี่บ่ปู่
อ่า ศูนย์แปด เลขเลขรางวัลที่หนึ่งมันออกศูนย์แปดเจ็ดบ่
ครับ
เก้าศูนย์เจ็ด
อืมแต่มันมันเกือบเกือบเกือบถือหมดสุดตัวแต่ว่ามันสลับตำแหน่งกัน <laughs> สลับตำแหน่งกัน
เออเกือบถือเบิดทุกตัวอยู่ในหั่น มันสลับตำแหน่งกันซื่อๆ
ครับ
วันนี้ปูฝันไปครับปู
ฝัน ฝันผู้หญิงสองคนกับผู้ชายผู้หนึ่งนะ ผู้หญิงสองคนกับผู้ชายผู้หนึ่งมาหาปู่ บาดนี้ผู้ชายเลยว่าเอ้า ปู่คือหัวแตกว่าซั่นข้างนี้ล่ะ เลือดมันไหลอาบลงมานี่ผู้ชายแล้วว่า เดี๋ยวผมเสียน เฮ็ดแผลให้ว่าซั่น ผู้ชายว่า ผู้หญิงสองคนเด้อ
ผู้หญิงสองคน
แม่น
มากับผู้ชายผู้หนึ่ง
แม่น
ผู้หญิงสองคนมากับผู้ชายผู้หนึ่ง
อ่า ระวังว่ามันสิคือกันครับตอนผู้หญิงสองคนลงอาบน้ำสาเด้อ
ผู้หญิงสองคนลงอาบน้ำสางวันนั้น
เอองวดนั้น
มันออกตัวใดครับปู่
บาดนี้ คำนวณออกมามันก็ได้ตัวเดียวกันเป๊ะ เพราะว่าคำนวณตัวนั้นตัวนั้น งวดที่มันออกกันหาสองกับหาหารวะ
ครับผม
กับงวดที่มันออก อิหยังกะสี่หนึ่งหนึ่งอ่ะ นี่เบิ่งเอา ตัวเดียวกันเลยน่าจะล่าง ต้องเบิ่งดีๆ
ตัวเดียวกันเลย
ที่ตะวัดอันนี่ละเพิ่นว่าหันผู้หญิงมาอัน งวดก่อนผู้หญิงมาเขียนนั่นน่ะเนาะมาวงกลม มาวงกลมมันศูนย์เก้าหกกันว่า
ค่ะ
วงกลมแล้วก็ขึ้นรถ เก๋งไปเลยเห็นไหม โอ้ยบ่คิดพ่อว่าขึ้นเลย
ศูนย์เก้าหกเนาะค่ะ
อืมที่ผู้หญิง
กับกับวงวงกลมศูนย์เก้าหกกับเจ็ดสี่
มา เออกับเจ็ดสี่ไหม บ้านนี้ก็ไปแล้วก็ขึ้นรถเก๋งไปเลยไหม โอ้ยคันเอาขึ้นตัวนึงนี่ก็สวยเลยแหละ
สามตัวเลยเนาะค่ะปู
สามตัวแตกเลยล่ะปู
โอ้ ยังว่าโอ้ ซุ่มแม่ออกเมื่อเช้านี่ ปูกวดตาจนโอ้ย บ่ถือตะปูนะว่าซั่น <laughs> ไว้อย่ามาเยาะเย้ยนั่นล่ะ
ไม่มาย่อเย้ยติปู เดี๋ยวมากาสีน้ำเงินนะเจ๊ไปเฮียไปใส่บุญ ในวัดปูเหลี่ยม
ว่าตัว นี่เราฝันสำนันไหมให้ เอฟ ซี ตีเอาเด้อมันสิคือสร้างสองตัวนั่นล่ะ คืองวดเมื่อกี้นี่ล่ะ สร้างสองตัวแม่กับลูกนั่นล่ะ ไปตีถือก็สิถือเนาะสร้างสองตัวสร้างมันก็เก่าอยู่แล้ว
สร้างกับเก่าอีหลาติปู
เออ วานสิแม่นเก้าสองบ่แม่นมันสัตว์เป็นเก้าเก้าเฉยเลยโอ้ เรื่องนึกคือกันเลยเนาะ
สร้างสองตัว
อืม
<coughs> มันกับแมนดีเนาะค่ะปูสร้างสองตัว
เออสร้างสร้างสร้างสองตัวไหม
เก้าเก้าซ้ำ คนอย่างจะไปตีเอาแต่เก้าสอง
เออเก้าสอง โอ้ ยังว่ากันงวดก่อนยังว่ากัน คันผู้ใดหานั่นซื้อเลขต่ำมันบ่ได้เงินงวดก่อนหาเห็นบ่ นี่ต่ำมีหยังขึ้นฮอดเก้าเก้าพุ่นเนาะ แต่ว่างวดนี้ไผซื้อเลขสูงนี่บ่ได้เงินเด้อ
งวดนี้บ่ปู
แม่น นี่คือเก่าล่ะ คันบ่มีอยู่ในสี่ตัวนี่มาเอาเงินนำปู่เลย
ปูว่า
<laughs>
อีกแล้วเนาะค่ะปู
เอออีกแล้ว คันบ่มีในสี่ตัวนี่มาเอาเงินนำปู่เลย
อยู่ในนี่แน่นอน
อยู่ในหันแน่นอน
คันบ่มีอยู่ในสี่ตัวนี่มาเอาเงินน้ำปูปูอีกเลย
แม่น มาเอาเงินนำปู่อีกแล้ว
จ้ะ
ที่จังหวัดบางหนึ่งแล้วเนาะปูเนาะ
<coughs> คืองวดเมื่อกี้นี่ละ
ว่าบางหนึ่งปูกับว่า
<laughs>
แต่ก็มีอีหลีนะคะปูว่านี่อีกคือเก่า
โอ้ย งวดนี้คือเก่า นี่ว่าผู้ใดได้ เก่งๆก็มาจับใส่เอาสี่ตัวนะ คันบ่มักที่ปู่จับให้นะ
โอ้เด็กมาตามไม่ดีตัวนี้
จำ เด็กว่านี่
วันนี้กันผู้ใดซื้อเลขสูงบ่ได้เงิน
จำ บ่ได้เงิน บ่ถือ คันบ่คันบ่ติดอยู่สี่ตัวนี่ก็บ่ได้บ่ถืออีกคือเก่า
ประกาศ
อันบ่ถือมาเงินน้ำปูหลด
แม่นคันบ่บ่มีอยู่ในสี่ตัวนี่มาเอาเงินนำปู่เลย <laughs>
ถ้าบ่มีในสี่ตัวนี่ วิ่งสองบ่ปูงวันนี้
แม่น ปกติก็จะวิ่งสองกับห้าละแต่ว่าอัน ตัวเจนมันน่ะจะให้ใส่สองนะ หนักกว่าที่สองนะ
ถ้าบ่มีในสี่ตัวนี่ในตารางนี่มีหนึ่งมีสี่มีสองมีห้าเนาะค่ะปู
แม่น อ่า
มาเอาเงินน้ำปูได้เลยค่ะ
มาเอาเงินเลย
แน่นอน
แน่นอน คือเก่าน่ะคืองวดเมื่อกี้ล่ะคันบ่ติดอยู่ในสี่ตัวก็มาเอาเงินนำปู่รวด ทั้งบนทั้งล่างหลายอยู่ในเนี่ย
เทิงบนเทิงล่างมันบ่ปู
แม่น
สองสี่สองห้าบ่ปูวันนี้ เลขหกตัว
อืมได้หกตัวแล้ว
หกตัวนี่มาจากไหนปู
ยังว่า
มันลอยมากบ่ปู
ยังว่าบ่ต้องถามห่วย
ว่าต้องถามเลขมีที่มา
เลขบ่มีที่มา
โอ้เลขบ่มีที่มา
<laughs>
เลข
ก็เลยบ่ให้ถามเนาะค่ะปู
ก็เลยว่าบ่ให้ถามคือซื้อเลย
ให้ซื้อเลย
แม่น เอฟ ซี ซื้อเลย เอฟซีปัจจุบันโอ้ยคือสิคักแท้น้อปัจจุบันอีก
เลขไม่มีที่มา หนึ่งใน มาจากไหนปู
ไปมักจังใดก็เอา ตัดจังใดก็ได้
เขียนไว้คือปูเนี่ยว่าบนหกมันบ่ปู
แม่นเขียนแบบนั้นล่ะเขียนแบบกันนั่นล่ะ
แต่เป็นปริศนานะคะวันนี้นะคะ
แม่น
มีหกตัวห้าหกหนึ่งสี่หนึ่งเก้าปูว่าบ่ต้องถามนะคะบ่ต้องถามที่มาเพราะว่ามันไม่มี
อืม
ให้ซื้อเลย
ที่มา อยาก อยากได้ก็ซื้อเอาเลยว่าซั่นค่ะ
เนี่ย อยากถือคืองวดเมื่อกี้เนี่ยเห็นบ่
อยากถือ แต่นี่เนาะค่ะ ปริศนาอยู่ที่หก
นี่ล่ะ
แล้วก็สองห้าหนึ่งอันนี้แอดกับบรูคือกันปูว่า พิจารณาเอาว่าซั่นค่ะ ส่วนสองตัวล่างยังไม่มีนะคะยังไม่ขึ้นให้นะคะเดี๋ยวรอดู นะคะรอเบิงนะคะขึ้นกระดานขึ้นตามนี่เนาะค่ะ
หลังวันศีลก่อนไหม
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะ กันนี้เลยนะคะ แอดใช้จริงนะคะ แอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะ แล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ